สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา กันนะคะ เรื่องสลาม นั่นเองนะคะ เราเนี่ยนะคะกับ channel พา lovelyswee จะเปิดขายสลามนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือว่ามันมีน้องขอให้เราทำสลามนะคะ เราขอให้ทำให้ฟรีๆนะคะ เราเนี่ยนะคะจะให้น้องๆแบบมาร่วมเล่นกิจกรรมนะคะ ก็คือ1เมนชื่อ ID LINE นะคะ2นะคะมากด subscribe เราแล้วก็กด subscribe channel พานะคะบางคนอาจจะสงสัยว่าให้มากด subscribe channel พาทำไม หรือว่า channel เราทำไมนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนคิดสูตรขึ้นมานะคะ ที่3นะคะ ก็ให้มาคอมเมนต์ด้วยนะคะ ว่าทำไม ถึงแบบชอบ เรา subscribe คลิปเราทำไมเพราะอะไรนะคะ ห้ามซ้ำกันนะคะเหตุผล โอเคนะคะสลาม มันเป็นสลาม มัสเมโล่นะคะ ก็ มาเริ่มกิจกรรมกันนะคะ ส่วนน้องอีกคนนึงที่มาขอให้เราทำสลามนะคะ เราเนี่ยนะคะจะให้สลามน้องเขาไปฟรีเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเวลาที่จะไปซื้ออุปกรณ์เพื่อนะคะ ก็ยังไม่พร้อมนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะทำเนาะเดี๋ยว จะลงคลิปให้แบบแจ้งเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปฟังพาพูดกันต่อเลยค่ะ
ค่ะก็มาดูของเรากันบ้างเนาะ ของเราก็จะทำออเดอร์เกี่ยวกับสีใสนะคะ ส่วนของอิงนะคะจะทำเกี่ยวกับ สีขุ่นนะคะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงจิ้มนิดนึงนะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ด้านนอกนะคะ ค่ะ แล้วก็ จะเป็นชื่อสูตรว่า Smile Marshmallow นะคะ สูตรนี้เราคิดกับอิงอิงนะ เราจะขายในกลุ่ม BINPWNPV นะ ช่วยกันขายค่ะ เดี๋ยวก็จะไปดูสีขุ่นของอิงกันนะคะ คือถ้าเกิดอิงอิงแบบ สมมติ อาจจะรีวิวแล้วก็ไม่ค่อยดีหน่อยนะ เพราะว่า รู้สึกอิงอิงไม่ค่อย เล่นสลามนะคะ <laughs> ตอนยืดอะนะ คือยืดอย่างนี้ก็ดีนะคะ ก็ไปดูกาวสีขุ่นกันเลยค่ะ อิงโทรมาแล้วนะ รับ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาต่อกันที่สีขุ่นเลย
ค่ะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างของสลามสีขุ่นนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ค่ะแล้วมันก็สามารถที่จะจับได้ เอ้ยไม่ใช่ แผ่ได้เบาบางมากนะคะ แล้วก็สามารถจะยืดได้นะคะ ยืดได้เยอะมากเลยนะคะ โอเคค่ะ ตัวอย่างสีขุ่นจบไปแล้วค่ะ
ค่ะก็ มีแจ้งข่าวอะไรอีกไหมคะ
ก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังรับสมัครเข้ากลุ่ม PINPWAP
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ
อยู่นะ
ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ